อังคารอังคาร
เพลงดังหนึ่งพยางค์ เพลงดังนะแต่ต้องหนึ่งพยางค์ฝั่งนี้เริ่มก่อนเตรียมตัว พร้อมแล้วเริ่ม มาแล้วไอ้ฝั่งนี้ก่อน
อะไร มองอะ
มองมามองได้วางกับพื้นเลยครับฝั่งนี้ละตาคุณละเอาเลยเอาเลย
กา
เพลงชื่อกามี
รอเรือเพลงรักค่ะ
เพลงรักมี
พิง
เออ
พอพานพิงมี หลง
นี่รอ
ไม่ใช่ หลงต้องเริ่มด้วยหอหีบดิ
อ๋อเหรอฮะ พี่จบปไหนเนี่ย
ไม่ไม่นึก
คนอื่นก็ได้นะถ้าเกิดหาหอหีบไม่เจอ
ได้เลย
อ่ะอ่ะลองดูงองูเพลงโง่
ได้วางไปเอากลับที่ทางคุณละ
อะไรวะ
จัน
ได้จัน อ่ะ
อังคารอังคาร
พี่ย้อยพี่ย้อยหยิบเลยอะไรแต่แยกมาดูอยู่
พยายาม อายค่ะ
อ๋ออ่างอายได้
เก่งมากแม่
ลอลิงล่ม
มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ตาฝั่งนี้แล้วไปอย่านิ่งอย่านิ่งเร็ว
เธอ
เออ
มีเอาวางกับพื้น
ปลา
เฮ้ย มีหรอ
นี่ที่
ปลาอะไร
ของพี่ไพพจน์ไงปลาว่ายอยู่ในน้ำฉันก็ตามเอาปลามากิน
มีเพลงปลาเปล่า ไม่มี
ผมก็ร้องอยู่เมื่อกี้ไง
มันไม่ได้มีอันนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้
ฝุ่นฝุ่นมีมี
มีอ่ะฝั่งนี้ตา ตามีตามี
ตาอ๋อ
อันนี้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้
ไม่ไม่
ช้าง เออ
มี
เลยแม่
ยิ่งยง
ยิ้ม
อ๋อยิ้ม
มียิ้มวางกับพื้นฝั่งนี้ครับ เอาแล้วฝั่งนี้แล้ว เอาแล้ว
ชิง
เฮ้ย
ชิงไม่มีชิงไม่มีวางกลับไป
วางกลับไปวางกลับ
วางวาง
ไฟเหรอฟ้า
ฟ้ามีฝั่งนี้ครับ
วายวาย
เฮ้ย มี อ้าวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ที่ที่หมดเวลานะฝั่งนี้หยิบคนละหนึ่งครับเร็ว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 หยิบหยิบหยิบ
ตัวตัวอะไรก็ได้แม่หยิบเลย
นี่เลยเอาไป
หยิบเลยหนึ่งตัวหยิบเลย
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
หยิบเลย
ยัดเยียด
อะไรเนี่ย
เอาไปก่อนแม่
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้ามีคุณจะได้คะแนนเพิ่มเอาเริ่มที่หัวหน้าทีมก่อนเลยไหม หัวหน้าทีมสไปซ์
อะไรอ่ะ
สอเสือ
เพลงเสือฮันนี่พัดสอน
ได้ อ่ะ ยุ้ยครับ ขอถุง
ถุย
เฮ้ยไม่ได้อาจจะมี
ท่า ท่าอะไร
มี โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเหลือแค่สองคนที่ไม่รู้ว่าเก่งหรืออายกันแน่วอแหวนกับขอไข่เพลงนั่นไงที่ศิลปินเขาร้องไงว้าวอ่ะ
วอน
วอน มี เฮ้ยเก่งๆหมดเลยสามคนสุดท้าย
ขอ เออขอก็ได้แล้ว ไม่มี
มี เอาไปสี่คะแนนโอ้